สวัสดี หันมาเหมือนรู้กัน หันมาเหมือนเปิดไมค์ทิ้งไว้
Take care of yourself.
ไว้ใจอะไรไม่เคยได้ เออ
Move it, move it.
เกม2ก็โหวตออกกันละ ฮะโหวตก็โหวต นิ่งเหลือเกิน
Flashbang. I'm throwing a flashbang. I'm throwing smoke.
Flashbang.
โอ้โหยังดีนะยังจะกันได้
We will make them cry. Throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang. Throwing a flashbang. Smoke!
น่าสนใจ
Flashbang.
เออ ตอนไหนอะ นัดเดียวก็คือจบอะสไนฝั่งเราเก่งกว่าเฉยเลย
We will drive them from our lands.
Throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang.
โอ้โห ชายผู้นี้ เหลือเพียง ผู้เดียว เต็มหัวเลยกิ้งลุ้นๆ ยังไม่ทันตั้งตัวอะไรเลยยังไม่ทัน ทำอะไรเลย เจาะเกาะเท่ากันนะ การควบคุมแรงสะท้อน นี้ดีกว่า
I'm throwing a grenade. Putting down the smoke.
Flashbang. I'm throwing a flashbang.
ใครจะสู้ได้ ใครจะสู้ได้ขอรับ โอ้โห เอาระเบิดมาให้ด้วย คิดว่าผมเป็นผู้กอบกู้เหรอ ได้ผู้กอบกู้สินะ
Let's go.
Molotov out.
Smoke.
ไม่เข้าหัว มือสวยไม่สวยไม่สนเว้ย สนแค่ว่า เล่นเกมไงแล้วลื่น
Let's go, my brothers.
ถ้ามีสี่แขนป่านนี้คงแบบ เล่นสองตัวพร้อมกันแล้ว สี่แขนสองหัว
Flashbang.
Planting.
I'm throwing a flashbang.
มันมีคนเดินมาทางข้างใน ได้ยินเสียงอยู่ พอยิงมาแปะ แห้งอีก สมาธิขั้นสูงทีมนี้
We kneel for no one.
ตอนนี้มันซุ่มอยู่นะ
Smoke! Smoke! Grenade! Throwing a flashbang. Molotov!
There's got to be
I am planting the bomb.
Throwing a flashbang.
ดูนะ อันนี้ไม่เห็นนะ อันนี้ไม่เห็นระเบิดแฟลชนะ ดู
Grenade.
ไม่เห็นระเบิดแฟลชนะ จงดู แฟตแบงก้มหน้าอยู่ด้วยแฟตแบง
Let's go. Let's go.
I'm throwing a grenade. Putting down the smoke.
Flashbang.
ระเบิดจ้า ไกลนะกูเดิน
Throwing fire. I'm throwing smoke. I'm throwing a grenade.
ว้า เฮ้ยชิบหายละ อ๋อ <coughs> เกือบตาย หายใจเฮือกสุดท้ายเกือบไม่รอด
We will take everything from them. I'm throwing a flashbang.
ผมขนาดนี้เลย
Let's go to mid. Let's go to mid. Flashbang. Grenade.
Throwing fire. I am planting the bomb.
อ่ะสุดท้าย แม่งเอ้ยไม่โดนชิบหายแล้วโดนโดนโดนแล้วโดน
I'm throwing a flashbang.
รอดได้ไงวะ รอดได้ไงวะ รอดได้ไง
Be safe. Let's go, my friends.
ปาฏิหาริย์มาก
I'm throwing a flashbang.
เขาเรียกเปลี่ยนสูงไหมเนี่ย
Burn!
อ๋อ
Smoke!
สองคนเลย ลูกกระสุนไส้โค้ง <laughs> ยิงตัวนี้ลูกกระสุนไส้โค้ง สุดยอดแล้ว
Grenade!
สุดยอดเกิน
Planting.
เฮ้ยชิบหายโอ้ยโอ้ย ชิบหายแล้ว sniper rifle ตกจนได้ พลังแห่งเงินตา จงสถิตต่อข้า
Grenade.
สตางค์เต็มกระเป๋า
They're already crying. I can hear them. I'm throwing a flashbang.
Flashbang.
เพื่อนล็อกตรงนี้อยู่เราไม่ต้องเข้าไป
I'm throwing smoke.
เขาเรียกเปลี่ยนที่เที่ยวคือเล่นเกมแรกแล้วพลังเอ่อล้น กินข้าวต้มมัดมา
Grenade.
Burn! I'm throwing smoke.
Flashbang.
จะไม่เสี่ยง อะไรอ่านไม่ออกอะโทษที โทษทีอ่านไม่ออก sorry คงด่าเราแหละมั้ง ด่าไหม ช่าง
They shall regret this day.
ก็ได้แค่นี้ก็ได้แค่นี้นี่หว่า ก็เลยโอวะ ไม่ไหวอะ ฮะ อะไรอะ ด่ากันเองเหรอ โทษทีไม่ไหวจริงๆอะ
I am planting the bomb.
อย่าเตะเลยสงสาร ไม่เล่น3คนจะยากไง เล่น3คนมันจะยาก มันจริงเว้ย <coughs> กู้ทันอันเนี้ย เรียกว่ากู้ไม่ทันล่ะ กู้ซะขนาดนี้สไนด์เราด้วยนะ แต่ว่าสไนด์ผมก็น่าจะเนี่ย มีรอยถลอกเล็กน้อยมั้งที่ไปซื้อมา มีของใหม่เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตกใจมาก
We will defeat the mercenaries.
น้องกัด iPad ไม่ใช่ iPad ดิเขาเรียกว่าอะไรนะ
Throwing a flashbang.
Throwing a flashbang.
โทรศัพท์ iPad ไม่มีหรอก
I'm throwing smoke.
เดี๋ยวให้เรามีอีกวิธีหนึ่งก็ตามดี อะไร จะเซฟทำ หอกอะไร โอ้โหเกือบหล่อแล้วเชียว